กราบสวัสดีพี่น้องสุบูทุกคนนะครับผมหลังจากห่าง <laughs> ไปโดน รถเติมนะครับผม มื้อนี้นะครับสิพามากินเมนู หอยพี่น้องครับเนี่ยเด้ อย่างหูหมูครับกับย่างใส่ผสมกันเลย ซื้อมาแต่ตลาดนะครับ ข้าวเหนียวบ่ ร้อนๆเลย มาสิพามากินครับผม ลุยเลย นี่แจ่วกะปิ แล้วก็ ผักกระเดาพี่น้อง ขมอำลำ หอยแครงแกะเรียบร้อยนะครับ นำอย่างเดียวเลยกินเลย กะปิก็หอมแห้งครับ แซ่บเด้ มากิน หอยแครงเนาะ ถิ่มเปลือกก่อน ให้น่าถิ่มเปลือกก่อน ผมว่านะราดเลยดีกว่าไหม นี่ ซีฟู้ดเขาให้มาเนาะราดเลย มันจังสิคัก มันจังคัก เบิ่ง กินข้าวนำ ครับ แซ่บครับ เบิ่ง หูดผักกระเดาใส่น้ำมันขมๆ เข้าท่าเว้ย ตัวใหญ่เลยครับ เลือด มีตัวใหญ่ เนี่ย ตัวใหญ่ครับ แซ่บบ่ <laughs> แซ่บเนาะ กินกับผู้สาวครับนี่ ลืมบอกนี่ครับมีหอยนี่นะ หอยเล็กหอยจิ๋วนี่หอยหยังก็ได้ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ แซ่บคือกันตัวนี้ หอยจิ๋วนะครับตัวน้อยหน่อยหอยนี่ จ้ำกับกะปิโลด หูหมู กับไส้สองอย่างเลย เอากับกะปิแหละเนาะ บ่ถนัดด้วยไม้ขีด เอามือเลย ผักกะเดา ข้าว กินข้าวนำ หอย แซ่บบ่ โอ้ ซื้อข้าวมาสองห่อ จ้ำกับเลือดมันพร้อม หอย หวานไหม ตักน้ำมันก่อน ผักกะเดา ขมอำลำเลย โอ้ แต่ดอกมัน ใส่หมูครับ จ้ำเลือดหอยก่อนนะเนาะ หวานเลยเนาะ กลมกล่อมเลย หอยโลนบ่ ผักกระเดา ขมดีครับนะ หูหมู <coughs> คือหยาบเลยวะ <laughs> ยำแบบว่า โอ้ เอ้า แซ่บเพื่ออะไร เอ็นหูหมูไหมครับ มันหยาบ ไส้มันสินุ่มอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ กินได้อยู่ หวานอ่ะ แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับอยู่ ใส่แดงของเขาอยู่ อร่อยเบิดคู่อย่างเลย แซ่บเนาะ ไว้ฝากนะครับพี่น้องเด้อ สิบ๊ายบายเลยครับ มีข่าวต่อก่อน จังได๋ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับผม ไป พอแล้ว บ๊ายบาย